My life be like, ooh, ah, yeah. My life be like, ooh, ah, ooh, ah, yeah. Yeah. My life be like, ooh, ah, ooh, ah, yeah. My life be like times like these that make me say, yeah. Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray. Yeah. Well, I'm sacrificing the price you pay. Living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. My heartfelt desire be more like you. Try not to quench your fire with the things I do. I'm on an island by my lonesome.
กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เอ็ม ไอ บี Man in Bike นะฮะ วันนี้ฮะผมมาเจอพี่ใหญ่พี่ใหญ่ในตระกูล ZX เลยนะฮะเป็น ZX สิบสี่ อาร์ แต่ว่าทราบมาว่า รถคันนี้นำเข้ามาทั้งคันเลย ไม่ได้มาประกอบนะนำเข้ามาเลยอย่างโหดเลย ใหญ่มาก ใหญ่จริง ๆ นะฮะ เดี๋ยวจะรบกวนเชิญพี่เจ้าของรถมาสัมภาษณ์นิดหน่อยว่าทำพี่แกนำเข้าราคาเท่าไหร่อะไรมาบ้างครับ เรียนเชิญพี่ครับ ครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณเฮงครับ เรียกเฮงนั่นแหละครับ
พี่ พี่อ่าพี่เฮงนะครับครับ
ครับพี่เฮง
พี่เฮงพี่เฮงครับรถ ZX เนี่ยนำเข้ามาจากอเมริกาทั้งคันเลยฮะ
ใช่ครับนำเข้าทั้งคัน
ทั้งคันเลย
ใช่ครับ
ภาษีนี่โอ้โหน่าจะน่าดูใช่ไหมพี่
ครับภาษีก็เต็มแล้วเพราะรถนำเข้าเป็นสามสองนะครับ
เป็นสามสองนะฮะเดี๋ยวไปหารายละเอียดเรื่องสามสองมา
สามสองนะ <laughs> สามสองก็มาทั้งคันไม่ได้เป็นอะไร
คือมาสำคัญไม่ได้ไม่ได้จดไม่ได้เอามาเป็นประกอบนะฮะ
ไม่ใช่เป็นอะไรชิ้นส่วนใช่ใช่มาทั้งคันเลย
อืมแล้วนี่รถนี่นำเข้ามากี่ปีแล้วครับพี่
ปีสองพันสิบสาม
สองพันสิบสามนี้ใช้มาใช้มา
เกือบเจ็ดปีแล้วล่ะ
เกือบเจ็ดปีแล้วนะฮะ
ใช่หกปีเกือบเจ็ดปี
แล้วทีนี้พี่เฮงได้ทำอะไรไปบ้างครับ หลังจากที่นำรถเข้ามาฮะ
ก็ไม่เยอะนะ ก็มีแต่อย่างเงี้ยเป็นฝาแต่งเนาะ
เป็น
ฝาแต่ง
ฝาแต่งครอบเครื่องอุ้ยนี่มันเป็นใสเลยเนาะ
ก็ท่อเครื่อง ใช่เขาจากอเมริกามาเหมือนกัน
เป็นใส
ซ้ายขวานะตัวนี้นะ
ใสขวา
แล้วก็ท่อก็เป็น slip on นะ เป็น เอ็ม โฟร์
โอ้โห
เอ็ม โฟร์ slip on แล้วก็ใช้จูน Power Commander ใช้จูนกล่องเป็น Power Commander เข้าไป
อ๋อเป็นจูนกล่องใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ใช้กล่องเปลือย
กล่องเปลือย
กล่องเปลือย แล้วก็ จะมีพวกสเตอร์โซ่จะเป็นเขาเรียกว่า มีเนียมอะครับ เนี่ยสเตอร์โซ่จะเป็นมีเนียมเป็น
อ๋อ อันนี้ก็คือมาจากอเมริกาเลย
ทอง เมกเมกาหมดเลยครับ
อเมริกาหมดเลย
ใช่เป็นเอ่อเขาเรียกนะทองแดงเนื้อทองแดงเมเนียมใช่ครับ
อ๋อเนื้อทองแดง
เป็นหมุดทองแดงเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ทองแดงนะครับ
ส่วนสเตอร์ก็จะเป็นอะไรมันจะโลกซี่ขึ้นมาเป็นสี่สิบเอ็ดซี่
สี่สิบเอ็ดซี่สี่สิบเอ็ดฟัน
อ่าสี่สิบฟันจากเดิมมาสี่สองสี่สามนี่แหละครับ
สี่สองเจ็ดอ๋อ
เป็นท่อ
อ๋อหรือลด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 ซี่ลง
ลดลงเพราะว่ามันลดที่มันแรงไงเพื่อชดให้มันเบาลงนะครับ
อ๋อให้มันเบาลง
ให้มันเบาลงรอบต้นนะครับ
ครับ
ก็มันก็จะแรงไปนะครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวดูการสะบัด
ก็จะเป็นฝาอย่างเงี้ยนี่อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อนี่ฝาข้างนี้
ครับ
การสะบัดนี้คือซื้อพี่ซื้อใส่เองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็อเมริกาเหมือนกันฮะเป็นใช่เป็น
อเมริกาเหมือนกัน
จี พี อาร์
จี พี อาร์ นะฮะ
ใช่ครับ
นี่ปรับได้ประมาณยี่สิบระดับ
ใช่ครับยี่สิบระดับ
ยี่สิบระดับเลย
ใช่ครับ
นี่สวยมากเลยเนาะตรงนี้
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบแท่งมันก็จะดูเทอะทะเนาะพูดถึงเนาะฮะ
ใช่ครับ ก็จะดูแบบดูแล้วมันไม่เทอะทะมาก
อืม
ก็ประมาณนี้ฮะไม่ได้แต่งอะไรมาก
ไม่ไปแต่งมาก
ใช่ใช่
ท่อนี้พี่พอจะบอกราคาได้ไหมครับคู่นี้เท่าไหร่
อืมตอนนั้นถ้าคิดคิดเป็นเงินไทย
จำได้ไหมฮะ อ๋อตอนนั้นก็ซื้อเป็นดอลลาร์เนาะ
ที่มันเป็นดอลลาร์มันนานมากและจำไม่ได้ น่าจะรู้สึกว่าสองหมื่นต้นนี่แหละครับ
สองสองหมื่นดอลลาร์
สองไม่สองหมื่นบาท
สองหมื่น
สองหมื่น
<laughs> ถ้าสองหมื่นดอลลาร์ก็หลายล้านเลยแหละ
สองหมื่นดอลลาร์โอ้โห หลายล้านเลย สองหมื่นดอลลาร์
ตกใจนี่ว่าสองหมื่นดอลลาร์
ถ้าคิดเป็นเงินไทยน่าจะประมาณนั้นแหละช่วงนั้นนะสองหมื่นนะครับเนาะประมาณนั้นสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นต้นๆคิดเป็นเงินไทย
ประมาณสองหมื่นโอ้ยไม่แพงนะพี่นะไม่แพงนะ สอง สองหมื่น
เพราะเราไม่ได้ผ่านร้านไงเราซื้อมาโดยตรงใช่ไหมเราสั่งมาใช่ครับ
อืมซื้ออะไรโดยตรงเนาะอืม
สั่งมาโดยตรง
แล้วท้ายนี่นะฮะท้ายปกติมันเป็น
ก็มันมาแล้ว
อ๋อมันมากับมามามากับรถเลยใช่ไหมครับ
มันมามันมามันมาจากรถอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมมาเก็บติ๊กเกอร์เฉยๆครับ
อืม มาติดติ๊กเกอร์เล็กๆน้อยๆเฉยๆเนาะ
ใช่เก็บติ๊กเกอร์เฉย
อันเดี๋ยวผมขอถามนิดนึงหน่อยพี่อันนี้มันเป็นสีเดิมมันหรือเปล่าครับ
ๆครับ สีเดิมครับ
สีเดิมเลยใช่ไหมครับ
สีเดิมแต่ว่าที่ผมมาเก็บเพิ่มก็คือ พวกพวกคีบพวกนี้ พวกคีบพวกนี้จะเป็นดำเหมือนกันจริงๆเดิมๆที
อัน
อ๋อ
นี่คือ
คีบนี้จะเป็นดำ
พ่นสีใช่ไหมหรือไง
อ่าผมก็มาเก็บเป็นสีขาวกับ กับแผงนี้แผงนี้จะเป็นสีดำเดิมที
อืม
โอ้ตรงข้างอกล่างนี้นะครับเนาะเป็นสีดำ
อ่าเป็นดำแล้วผมก็มาเก็บเป็นสีขาว กับกระจกเดิมก็ดำแล้วก็มาเก็บเป็นขาว
โอ้มาทำขาวมาทำให้มันเข้ากับรถมากขึ้นเนาะ
ใช่ให้มันให้มันให้มันดูและมีมิติมากขึ้นนะครับ มีมิติมากขึ้น ตอนที่เหลือ
ตัวนี้ก็มากับรถเองเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ใช่ครับที่เหลือก็เป็นระบบไฟนี่นิดนึงที่ผมมามา มาเก็บเอง
นี่ไฟวงแหวนนี่คือมากับรถป่ะฮะ
ไม่ไม่มาทำเอง
มาทำเอง
ทำเองที่บ้าน
สวย
โอ้โหดุมากเลยครับ
เรานี่แหละ
นี่
หน้า
นี่แดงตาไฟข้างหนึ่งนี่คือคือตั้งใจใช่ไหมครับ
มันตั้งใจครับ
ตั้งใจให้มันแดงข้างหนึ่ง
ตั้งใจให้มันอ่าแดงข้างหนึ่งสีนั้นข้างหนึ่ง
ก็แต่มันเป็นวงสวยมากเลยเนาะ
ครับ
ใช่ครับมันดุมากเลย
อันนี้มาทำที่อุบลเรานี่แหละ ไม่ได้ไม่ได้ทำที่ไหน
อืม ทำร้านไหนพี่เนี่ย
ร้านอยู่ไปพาร์ทครับเป็นร้านที่ทำกับรถยนต์นี่แหละ
ร้านทำรถยนต์เนาะ
ใช่ใช่
แพงไหมครับทำทั้งทั้งหมดเนี้ยทั้งทำไป
ไม่แพงนะไม่จำไม่ได้แล้วไม่กี่ไม่กี่พันนะครับ
ไม่กี่พัน
ใช่แต่ว่าจำไม่ได้มันนาน
มันถูกพี่อาจจะแพงผมก็ได้
ไม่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 
เดี๋ยว ไอ้นี่มันเป็น มาอย่างนี้เหรอครับโปรเจคเตอร์นี่หรือหรือหรือ
อันไหนฮะ
ไอ้ไฟครับโปรเจคเตอร์ทั้งหมดเลยเนี่ย
อ่าไฟโปรเจคเตอร์อยู่แล้วที่ได้
มันมาอยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋อเรามาทำหลอดไฟวงกลมเพิ่ม
ใช่แต่ว่า หลอดหลอดวงเติมเพิ่มเฉยๆครับ
อ๋อมาทำวงข้างในเพิ่ม
อ๋อ
ใช่ใช่
คือแล้วก็แดงนี้ก็ทำเพิ่มใช่ไหมครับ
ก็เราเปลี่ยนหลอดเฉย
เป็นหลอดเฉยๆอ๋อ
ใช่ เปลี่ยนหลอดขึ้นมาเพื่อให้มันดู สะดุดตา
แล้วมันดูสะดุดตา
เวลาเราสะดุดตาหมายความว่าเวลาเราขี่คนเดียวไกลๆเนี่ยอย่างน้อยเวลาเขาเห็นมันจะได้ดูแบบ
ต้น
มันก็จะได้ชะล่าเบาลงอ่ะ
ตัวนี้มันกี่
อ๋อ
กัน
กี่ซีซีนะครับพี่
พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ครับ
ซีซีจริงๆนะ
กี่ประมาณกี่แรงม้าครับ
เดิมถ้าสเปคเดิมมันสองร้อยเจ็ด
สองร้อยเจ็ดเลยใช่ไหมครับ
แต่ว่าผมมา
แล้วเนี่ย
Power Commander แล้วก็กองเปื่อย รู้สึกว่าจะสองร้อยยี่สิบหน่อยๆนะครับ
สองร้อยยี่สิบ
ก็คือมามาจูนกล่อง
มาจุนกล่อง
จูนกองใช่ครับ
มาจูนกล่องเพิ่ม
ส่วนไฟนี่ผมก็ทำสีให้มันให้มันไม่เหมือนกัน
โอ้โห เอา เอา
มันเป็นความตั้งใจ
ถ้าพูดถ้าพูดตรงๆแล้วเหมือนเหมือนแบบยานอวกาศเอเลี่ยนเลยครับประมาณนี้แล้วครับ
<laughs> อ่า
ไม่สีสีเลย
เนาะ
ทำให้มันสีไม่เหมือนกันนะครับ
ดูดิอันนี้มีใสเหลืองฟ้าแดง
โคตรแจ่มเลย เหมือนยานอวกาศเหมือนยาน
พี่ผมแนะนำข้างนี้พี่ใส่เขียวดีกว่า
ไม่มันจะดูแปลกไป เราก็เลยทำอย่างนี้ให้มันดูแล้วมันดูอะไรแปลกๆหน่อยนึง
โอ้สวยจริงๆสวยสวยสวย
เดี๋ยวถามพี่นะครับพี่เคยวิ่งแบบ
ครับ
แรงแรงสุดไหม
มันนานเลยครับ
เคยเคยวิ่งอยู่ใช่ไหมครับได้ได้ที่เท่าไหร่ครับพี่
ช่วงนี้เคยเคยวิ่งอยู่เคยวิ่งอยู่แต่เดี๋ยวนี้ก็ขี่ธรรมดาแล้วล่ะขี่ท่องเที่ยว
ขี่ธรรมดาเนาะอันนี้ประมาณพี่วิ่ง
ใช่
top speed ที่พี่เคยทำเท่าไหร่
top ที่ ใช่ที่พี่เคยทำเท่าไหร่
มันนานเลยนะ
ครับ
พูดถึงว่าช่วงถนนโล่งๆเนี่ยนะ
ครับ
ถนนโล่งๆแป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยลง
เราเราเราก็
ก็ลองดูสามร้อยสิบเงี้ยดูสามร้อยสิบเงี้ยสามร้อยสิบเงี้ย
แป๊บเดียว
โอ้
แป๊บหนึ่งนะไม่ใช่ว่า
เท่าไหร่นะฮะ
แป๊บเดียวขึ้นสามร้อยสิบ
ไม่ใช่แช่นะไม่เอานะไม่ถือว่าลองดู
ครับ
ลองว่ามันจะขึ้นได้เท่าไหร่
เฉยๆใช่
สามร้อยสิบเลย
สามร้อยสิบแต่มัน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 ไม่หมด
โอ้
โอ้
ไงแล้วก็ปล่อยลง
อันนี้คือแป๊บเดียว
โอ้
แป๊บเดียว
สามร้อยสิบ
แต่ว่ากลางคืนนะช่วงกลางคืนนะไม่ใช่ไม่ใช่กลางวันนะ
สุดยอดมฤตยูชัดๆกลางคืนใช่ไหมครับ
ครับ
ประมาณตีสองแล้วเส้นศรีสะเกษ
มันโล่งแล้วนะครับเนาะคือเรามั่นใจที่เราจะ
อ่ามันปลอดภัย
ก็เหมือนเราเหมือนเราลองรถลองดู
สามารถ เช็ครถ
กลับจากยโสเส้นคำเขื่อนแก้วนะ
อ๋ออันนั้น
อืม
ช่วงที่เป็นทุ่งนายาวๆนะ
ใช่ใช่อันนั้นมัน โอ้
อันนี้ไม่ได้
เส้นจากมหาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่จากยโสกลับมานี่แหละเส้นใหญ่
โอ้เส้นใหญ่ๆใช่ไหมครับอ๋อ
แต่ว่าเราดูแล้วมันไม่มีรถปลอดภัยไงอยากลองเฉยๆนะ
อ่า ก็ลองดู
แป๊บเดียวนะไม่ใช่ว่าไปแช่ไม่นะ
เนาะ
มาปลื้มนึงแล้วก็ปล่อยลงก็
อืม
ขึ้นเร็วเลยใช่ไหมพี่
เพราะว่ารถคันนี้ส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะรู้จักกันอยู่นะเพราะว่าพี่จะขี่ไปไอ้กลับใต้กับกับปัตตานีนี่ก็จะขี่กันนี่แหละกลับทุกปี
ใช่ไหมครับ โอ้พี่ขี่กลับปัตตานีเลยใช่ไหม
อืม
อ่าอ่า
ครับ จากอุบลไปนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
กี่กิโลครับ
พันหกร้อยเจ็ด
อุ้ยผลมากพี่มีพักบ้างไหมขับเนี่ยมีพักบ้างไหม่
เอ อช่วงละช่วงปกติจะสลับกันบางปีก็รวดเดียว
โอ้รถเดียวกี่ชั่วโมงครับพี่
สิบเจ็ดสิบ
ไม่แต่รถใหญ่ๆถ้าเราขี่ไกลๆยาวๆมันไม่มีมันไม่เมื่อยนะ
แปดชั่วโมงสิบเจ็ดชั่วโมง
พี่แช่สิบเจ็ดชั่วโมงเลยเหรอครับ
ถ้ารถใหญ่ๆมันไม่เมื่อยนะ
แต่ว่าพักกินข้าวนะพักกินข้าวพักแต่ไม่ได้นอน
อ๋อต้องแวะ ไม่ได้นอนเลยคือมีพัก
พักกินข้าว
อืมพักคนแต่รถไม่ต้องไม่ต้องพัก
แวะกินข้าวเนาะ
อ่าอ่าพักกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้เอาจริงๆ คือพักคนอ่ะ
พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอสี่สิบสอง
สี่สองแล้วนะครับผม
อืม
โอ้ยไล่ไล่เรียกกันเลย
สี่สองแล้วสี่สองแล้ว
พี่ยังดูหนุ่มมากเลย
นี่ครับ
โอเค
สุดยอดจริง
ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อดีกว่ารีวิวรถถ้าไม่ไม่ฟังเสียงท่อนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามต่อกันก็ได้เรื่องไป
ถือว่ามันไม่จบนะต้องฟังเสียงท่อก่อน
อ่าฟังเสียงข้าว
ฟังเสียงท่อก่อน นะฮะ
อ่าเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ
อ่านี่เป็น M เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ท่อคู่เนาะ
โอ้ แต่ไม่ไม่ฟูครับสลิปสลิป
หรือออน
สลิปพอ
โอ้โหกระแทกแรงดันมาก โอ้โห
เชื่อ เชื่อหัวใจ
เจ็ดเค โอเคครับ
ไอ้ไม่กระจกก็ไม่ได้เห็นการทำงาน
อืมตัวนี้มันลูกค้ามันก็จะหมุนนะ
อ่าตรงเป็นกระจกก็จะ
เหมือนเหมือนกับไอ้นั่นดูกติโอ้ดูกตินะ
อ่าคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ใช่
โอเค คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมเลยครับเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆออกมานะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ